สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆที่มาเจอคลิปนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นคลิป Random นะคะ of Love ใน อี พี ที่ สี่สิบเอ็ด นะคะ เดี๋ยวเราจะไป Random ความรู้สึกของเขาที่มีต่อเพื่อนๆณเวลานี้กันนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ เราก็จะไปอัปเดตพลังงาน สามารถดูได้ทุกลัคนาราศีทุกสถานะเลยนะคะ น้ำจะอ่านให้เป็นแบบสองกรณีนะคะสำหรับคนที่ดีลกันและคนที่ไม่ได้ดีลกันนะคะ เนื่องจากเป็นพลังงานโดยรวมก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ ได้ร่วมเล่นกันเนาะ วันนี้ใช้สำรับนี้ในการแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ มาน้ำขอดูความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อเพื่อนๆที่มาเจอแรนดอมนี้ ณ เวลานี้หน่อย ว่าเขารู้สึกยังไงนะคะ มา อืม The Chariot นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลจากเพื่อนๆก็ได้นะคะ หรือถ้าเกิดเขาไม่ได้อยู่ไกลเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่มีความแตกต่างกันกับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นการ อ่า แตกต่างกันด้านอายุ วัฒนธรรม ความเชื่อ ฐานะสังคม หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ สอง ก็คือเขาอาจจะเป็นคนไกลนะคะ The Chariot ขึ้นมา หรือเป็นชาวต่างชาติได้ในบางคนเท่านั้นนะคะ มาดูต่อเขารู้สึกอย่างไร อือหือ The Wheel of Fortune นะคะ Six of Wands หกคทา สี่ดาบนะคะ อืม Three of Cups นะคะ สามถ้วย อ่ะ อ่าน part แรกก่อนเนาะ เอากรณีของคนที่มีคู่กันก่อนเลยนะคะ คนที่คบกันคุยกันหรือว่าดีลกัน คนคนนี้ค่ะ เขาอยากที่จะเดินทางมาพบมาเจอเพื่อนๆนะคะ เขาคิดถึงเพื่อนๆมาก เขาจะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ถ้าเกิด ตัวเขาเนี่ย น้ำ น้ำรู้สึกว่าเขามองความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ไปถึงขั้นที่ ประสบความสำเร็จในความรักความสัมพันธ์เลยนะคะ เขาจริงจังมากๆ และเขาจะต้องเอาชนะใจเพื่อนๆให้ได้นะคะ แต่ในบางครั้งที่เขานิ่งไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะเขาเหนื่อยกับการงานนะคะ เขาเลยต้องการเวลาที่จะพักผ่อน อืม แต่เขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ มันลงเอยด้วยดี เขาอยากมีความสุขในความรักนะคะ และเขารู้สึกว่า โชคชะตาเนี่ยแหละทำให้เขากับเพื่อนๆได้เจอกัน เขาหลงรักเพื่อนๆในสิ่งที่เพื่อนๆเป็นนะคะ และเขาชื่นชมในตัวเพื่อนๆด้วย เพื่อนๆเป็นคนที่ทำให้เขามีความสุข อืม แต่บางครั้งเขาอาจจะเหนื่อยกับการงานเลยอยากจะขอพักนะคะ ถ้าเห็นเขานิ่งไปเนี่ย คนคนนี้เขาแค่แบบ ต้องการเวลาที่จะพักผ่อน เอ่อ ในความรู้สึกน้ำนะคะ แต่ถ้าเกิดในกรณี อ่ะ กรณีที่สองของคนที่ไม่ได้พูดคุยกันแล้ว ไม่ได้ดีลกัน คนคนนี้ค่ะ เขาเฝ้ารอเวลา ที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อที่จะได้พิชิตใจเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่ง ความสัมพันธ์อาจจะนิ่งกันไปแล้ว ห่างหายกันไปนะคะ ตามระยะเวลา แต่เขายังคิดถึงเรื่องที่ อยากจะกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆอยู่นะคะ เขาคิดถึงเสียงหัวเราะ คิดถึงความสุขในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์ว่า เพื่อนๆกับเขาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือ มี ตัวแปรเป็นเพื่อนนำพาให้มาเจอกันก็ได้นะคะ ในความสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่เงียบหายจากกันไปนะคะ อาจจะเคยเป็นเพื่อนกันอ่ะ เจอกันในแวดวงสังคมเพื่อนก็ได้ คนคนนี้นะ อืมเขาอยากกลับมาพูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ แค่เฝ้ารอเวลาเท่านั้น อืม อยากกลับมาพิชิตใจ ถึงแม้ว่าจะนิ่งไปเนี่ย เขาก็ยังคิดถึงเพื่อนๆอยู่นะคะ อันนี้คือกรณีที่สองนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ part สองจะเป็นอย่างไร มาค่ะ ความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนๆณเวลานี้ เป็นอย่างไรอีก ขอขยายลึกซึ้งนะคะ ขอขยายแบบลึกซึ้ง อุ๊ย <laughs> สิบเหรียญขึ้นมานะคะ โอ้โห ลึกซึ้งมากๆ อ่ะ ขอขยายแบบลึกซึ้งค่ะ หนึ่งไม้ ขอขยายอีกค่ะ แฮงแมน สองใบสุดท้ายค่ะ ความรู้สึกที่ลึกซึ้ง เก้าไม้ เขารู้สึกอย่างไรคะณเวลานี้ สองถ้วย อือหือ <laughs> โอเค อ่ะ ใบเดิมเลยนะ เอาเป็น part ของคนที่ดีลกันคุยกันอยู่นะคะ คนคนนี้เขามองว่าความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ เขาจริงจังมากๆเลยนะคะ เขามอง ในเรื่องของความซีเรียส การสร้างครอบครัว อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มันมีความมั่นคงกัน เขาจะทำทุกอย่างนะคะ เพราะเขามี passion กับเพื่อนๆ คนคนนี้ค่ะ เขามี passion กับเพื่อนๆ แต่บางครั้งเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ถ้าอยู่ไกลกันเนาะ อาจจะยังมาพบมาเจอไม่ได้เนี่ย เขาก็คิดมากนะคะ เพราะเขามีความรู้สึกว่า เขาจริงจังอะ เขากลัวว่าเพื่อนๆนะคะ จะ ไม่มั่นใจในตัวเขา แต่เขาอยากจะให้เพื่อนๆรู้นะคะ ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อเพื่อนๆเนี่ย โอ้โห เขามองว่าเพื่อนๆเป็นคู่ของเขาเลยนะคะ อืม เป็น soulmate ของเขา เป็นคนที่เขารักนะคะ เนี่ย โชคชะตานำพาให้มาพบเจอกัน และเขาก็หลงรักเพื่อนๆมากนะคะ เขารู้สึกว่า เขาไม่อยากให้เพื่อนๆนะคะ ไม่ไว้ใจในตัวเขา เพราะเขาจริงจังในความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะ จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ ความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ มีความมั่นคง เขาอยากสร้างครอบครัวกับเพื่อนๆนะคะ อ่ะสำหรับ part ที่สองก็คือคนที่ไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้ดีลกันแล้วนะคะ น้ำมองว่าคนคนนี้ค่ะ เขายังคิดถึงเพื่อนๆมาก เขาอยากกลับมาขอโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่นะคะ เพราะว่าเขายังมี passion ในความสัมพันธ์นี้อยู่ เขารู้นะว่าเพื่อนๆเป็นคนที่ถอยออกจากเขาไปนะคะ เพื่อนๆอาจจะสร้างกำแพงขึ้นมากันเขาออกไปก็ได้ ซึ่งเขารู้นะคะ แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ในความนิ่งนะคะ ความนิ่งของเขาเนี่ย เขาคิดนะคะว่า การที่เขาไม่สามารถลืมเพื่อนๆได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะเพื่อนๆเป็นคู่เขาหรือเปล่า เขารู้สึกถึง น้ำมองว่าเขารู้สึกถึงความรักที่แบบว่าเขาไม่เคยเป็นกับใคร แต่เขาพอเขามาเจอเพื่อนๆนะคะ เขากลับรู้สึกแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อืม เขามองว่าเพื่อนๆอาจจะเป็นโชคชะตาของเขาที่ทำให้เขาแบบต้องมารู้สึกแบบนี้นะคะ เป็นการเจอกันที่แบบไม่บังเอิญ ซึ่งเขาก็รับรู้ได้ และอยากที่จะขอโอกาสในความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่ เขามองไปสิบเหรียญเลยนะคะ คนคนนี้ เขาอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับเพื่อนๆนะคะ หากสามารถเป็นไปได้ ถ้าเขากลับมานะมองว่า อื้อหือ เต็มที่มากๆนะคะ เขาจะพิชิตใจเพื่อนๆให้ได้ จะกลับมาพิชิตใจเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำขอย้ายไปดูไพ่ออราเคิลและไพ่ข้อความให้เลยนะคะ มาค่ะ ก่อนอื่นน้ำขอดู guideline ในความสัมพันธ์นี้หน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงต่อไปในความสัมพันธ์นี้ ขอหนึ่งใบชัดๆนะคะ ขอหนึ่งใบชัดๆ อืม Playfulness นะคะ นี่ไง partner นะคะ บางคนเนี่ยอาจจะเคยเป็นเพื่อนกัน หรือเวลาที่เขากับเพื่อนๆอยู่ด้วยกันนะคะ มันมีความสนุกสนาน มีความสุขอะค่ะ เหมือนกับได้เจอ partner ของตัวเอง อืม feel แบบเป็นได้ทั้งเพื่อนทั้งคนรักอะไรประมาณนั้นเลยนะคะ มีความสุขที่จะได้อยู่ใกล้ๆกัน ระหว่างเพื่อนๆกับเขา ใต้สำรับ Calling in your soulmate นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความจากเขากันเนาะ ถ้าเขาสามารถที่จะพูดอะไรกับเพื่อนๆได้นะคะ เขาจะพูดอะไรไหนดูสิ น้ำขอถอดแหวนนิดนึง อยากเป็น sugar daddy ให้เธอนะคะ อืม เรายุ่งเรื่องงานมีเรื่องส่วนตัวให้ต้องคิดนะคะ เหมือนที่น้ำอ่านเลยที่ว่าสี่ดาบอะบางทีถ้าเกิดเขานิ่งไป เขาอาจจะยุ่งเรื่องงานนะคะ มีเรื่องส่วนตัวให้ต้องคิด เป็นแฟนกันไหม อืม บางทีการที่เราได้มาเจอกันอาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตนะคะ อือหือ intuition น้ำถูก <laughs> มาต่อกันเลย เป็นเธอน่ะดีแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งนั้น มาอีกหนึ่งใบนะคะ มีของขวัญจะให้ โอเค ต่อไปเป็นไพ่ ภาษาอังกฤษนะคะ ก่อนอื่นน้ำขอวางไพ่ดีๆก่อน อ่ะ โอเค ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ มาเป็นข้อความภาษาอังกฤษนะคะ น้ำสั่งไพ่ข้อความไปแล้วนะคะ ได้ประมาณต้นเดือนหน้าเลยนะคะ อย่าลืมรับชมเนาะ เขาถามว่า เพื่อนๆคิดถึงเขาไหม หรือเพื่อนๆคิดถึงใครนะคะ เขาบอกว่าเขาจะเฝ้าดูเพื่อนๆนะคะ จากที่ไกลๆ อืม เขาอยากรู้นะคะว่าเพื่อนๆเนี่ย อ่า รู้สึกยังไงเกี่ยวกับเขานะคะ I dream of you นะคะ เขาบอกว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆด้วยนะคะ อืม เขาบอกว่าเขาจริงจังกับเพื่อนๆมากเลยนะคะ เห็นไหม ก็บอกแล้วว่าจริงจังนะคะ โอเค เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะคะ เหมือนที่น้ำพูดเป๊ะเลยในไพ่ทาโร่นะคะ เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลย ก็จะประมาณนี้นะ ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรักนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย